อ่ะพี่ทิมครับวันนี้มาร่วมงานเปิดตัวละครเวทีมันก็เป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยด้วยสำหรับตัวพี่ทิมช่วงนี้ก็ออกอะไรที่เกี่ยวกับประเทศไทยเหมือนค่อนข้างจะเยอะเนาะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับผม อ๋อครับครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณคุณบอยถกลเกียรติแล้วก็ Scenario ที่เชิญผมมาร่วมงานนะครับ เป็น Broadway ที่ชื่อว่า Waterfall นะครับ ก็น่าจะเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยที่มีเรื่องราวแบบไทยๆ แต่มี production แบบต่างชาตินะครับ ก็ผู้ร่วมก็จะเป็นคนที่ได้รางวัล Tony Awards ได้ออสการ์เพียงแต่ว่าเรื่องที่เป็นเรื่องของคนไทยที่อาจจะมีความคล้ายคลึงกับเรื่องข้างหลังภาพนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ไปฉายที่อเมริกาหลายครั้งที่ซีแอตเทิลก็มีนะครับ ที่พาซาดีนาก็มีก็เป็นเรื่องที่น่าได้รับการสนับสนุนนะครับจากคนไทยด้วยกัน แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงวัฒนธรรม ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลไทยด้วย ตัวผมตอนนี้ก็ถูกพักปฏิบัติหน้าที่อยู่ยังเข้าสภาไม่ได้ แต่ก็จะพยายาม ทำตามความสามารถถึงแม้ว่าจะไม่มีตำแหน่งในการที่จะผลักดันความคิดสร้างสรรค์ของคนไทย ไปสู่ระดับโลกให้ได้รวมถึงเรื่องนี้ด้วยครับ
ตัวพี่ทิมเองได้มีการแบบศึกษาข้อมูลที่เขาเอาแบบยกน้ำตกน้ำตกยกโชว์ยกฉากอะไรที่เกี่ยวกับความเป็นไทยของที่ต่างประเทศอะมาผสมผสานกับประเทศไทยได้มีการ
ใน ในในตัวเรื่องอาจจะยังไม่ได้ก็ตั้งใจที่จะมาดูวันนี้พร้อมกับทุกคน แต่ว่าในในภาพกว้างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องมิสไซกอนนะก็เป็นเรื่องหนึ่งของเวียดนามที่ไปอยู่ที่นิวยอร์กมาหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าอ่ะก็คือหนึ่งปีก่อนผมเกิด ถ้าเกิดเรื่องของชาวเวียดนามที่ไม่ได้เป็น story ของคนเวียดนามไปอยู่ที่นิวยอร์กได้ ผมก็คิดว่าเรื่องราวของคนไทยที่มี production เนี่ยก็ถึงเวลาที่จะไปสู่นิวยอร์กได้แล้ว และถ้าจะไปได้ก็คงจะเป็นฝีมือของคุณบอยถกลเกียรติคงไม่ใช่คนอื่นครับ
ได้เห็นความอลังในฉากอะไรมากเป็นพิเศษไหมครับ
ก็เห็นใน trailer ในในตามโซเชียลมีเดียเหมือนกับคนอื่น แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ได้เห็นเต็มๆ ซึ่งก็พยายามจะอดใจอยู่ ไม่อยากจะ spoil ตัวเองก็เดี๋ยวรอเวลาถ้ามีโอกาสได้ดูทั้งหมดก็จะเอาน้องพี่พิมพ์มาดูด้วยก็น่าจะน่าจะชอบเพราะเห็นว่ามันมีฉากสวยๆที่เป็นน้ำตกใช่ไหม
ใช่มีฉากน้ำตกในระมีน้ำตกมาอยู่ในละครเวทีซึ่งเป็นครั้งแรกของประเทศ
อ๋อ ครับครับ
ประเทศไทย
ก็เคยเคยดูข้างหลังภาพแต่เมื่อกี้ได้รับคำยืนยันจากคุณบอยแล้วว่าก็ base มาแต่ก็ไม่ใช่เหมือนสักขนาดนั้นก็ต้องลองติดตามดูด้วยกันครับ
ที่นี่มองอุตสาหกรรมบันเทิงของบ้านเราเนี่ยมันมีโอกาสเติบโตในโกอินเตอร์อะไรได้เลย
เป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นเป็นที่ต้องการสำหรับนานาชาติเยอะพอสมควรนะครับ อย่างเช่นไทยป๊อปเนี่ยผมก็ได้ยินจากสถานทูตไม่ว่าจะเป็นสถานทูตเม็กซิโก สถานทูตเปรู สถานทูตอาร์เจนตินาให้เอาวงไทยไปแสดงนะครับ เรื่องเกี่ยวกับหนังสือก็ได้ข่าวว่าพอไปที่เยอรมันก็มีคนอยากจะเอาเรื่องราวของนักเขียนไทยไปแปลด้วยเช่นเดียวกัน มีทุกอย่างยกเว้นการสนับสนุนจากทางรัฐบาล เพราะฉะนั้นเรื่องสวัสดิการนักข่าว สวัสดิการนักเขียน สวัสดิการ นักแสดงนะครับ สวัสดิการคนที่อยู่ในกองถ่ายเนี่ยมันก็ต้องได้รับการ คุ้มครอง อีกอันหนึ่งก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเสรีภาพในการแสดงออกถ้ามีรัฐบาลมาคอยเซ็นเซอร์ตลอดเวลาเนี่ยหนังดีๆอย่าง Parasite ของเกาหลีใต้ก็คงจะไม่เกิด เพราะฉะนั้นความคิดสร้างสรรค์มีแล้วขาดสวัสดิการขาดการสนับสนุน แล้วก็ขาดเสรีภาพในการแสดงออก เพราะฉะนั้นถ้าอันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้ประเทศไทยไปได้ไกลกว่านี้เยอะมาก
ก็คือเรายืนยันว่าเราก็คือจะช่วยผลักดันอุตสาหกรรมบันเทิงไทยเราด้วยเนาะ
เอาเป็นเป็นภารกิจต้นๆเลยครับที่จะต้องทำเอายกตัวอย่างงบประมาณเกาหลีใต้เนี่ยประมาณแปดแสนล้านงบประมาณไทยอยู่ประมาณสามร้อยล้าน เราจะเอาไปเปรียบเทียบกับเขามันก็คงจะยากอยู่
ค่ะคุณพิธาอย่างคุณพิธาก็เป็นนักรีวิว
ครับ
เราไปแบบว่าไปร่วมงานอะไรจะรีวิวมันมาก
อ๋อเราก็โอเค
เหมือนเรียกแบบว่าเรียกไปชมไปดูอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับครับก็อยากจะรีวิวเรื่องนี้ด้วยก็เท่าที่ได้ศึกษามานะครับ ก็อย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องราวของคนไทย แต่มาตรฐานเทียบเท่าระดับโลกนะครับ มีคนที่มาเขียนบทและคนทำดนตรี ก็ได้แกรมมี่ได้ออสการ์ได้โทนี่อวอร์ดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยากนะครับที่จะบินไปดูที่ลอนดอนหรือว่าที่นิวยอร์กแต่ตอนนี้เนี่ยมาอยู่แค่รัชดานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คุ้มค่ากับการที่คนไทย รอคอยแล้วก็สมควรแก่การดูเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกคนมาช่วยวงการบันเทิงแล้วก็วงการสร้างสรรค์ของคนไทยด้วยครับ
ได้ครับพี่ทินมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมไหมครับเผื่อคนไทยที่พลาดเพราะว่าพี่บอยบอกแล้วว่าไม่มีการเพิ่มรอบใดๆทั้งสิ้นครับสำหรับละครเวทีเรื่องนี้
อ๋อครับ ก็ห้ามพลาดครับ แล้วก็น่าจะมีถึงวันที่หนึ่งตุลาคมเท่าที่คุณบอยเล่าให้ฟังยกเว้นวันจันทร์นะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้มาดูกัน แล้วก็หวังอยากจะขอให้คุณบอยได้สมหวัง แล้วก็ได้เรื่อง Waterfall ไปประจำอยู่ที่ Broadway ที่นิวยอร์กให้ได้ครับ
ขอบคุณพี่ทินครับขอบคุณครับ
เป็นกำลังใจให้คุณบอยครับ ขอบคุณนะครับ